กำแพงเพชรเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ร่วมกับกรุงสุโขทัย มีฐานะเป็นเมืองหน้าด่านที่รู้จักกันในนามเมืองชากังราว และมีหลักศิลาจารึกบันทึกว่าเมืองแห่งนี้ยังเคยเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาในรัชสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชา เมื่อล่วงเข้าสู่ยุคกรุงศรีอยุธยา เมืองกำแพงเพชรมีความสำคัญในฐานะของเมืองหน้าด่าน และยังเป็นศูนย์กลางของการค้าขายในยามปลอดสงคราม จากความรุ่งเรืองแต่ครั้งอดีต กำแพงเพชรจึงเป็นมรดกอดีตอันยิ่งใหญ่ โดยมีประจักษ์พยานสำคัญคือคำประกาศขึ้นทะเบียนให้เมืองกำแพงเพชรเป็นมรดกโลก เป็นความภาคภูมิใจของผู้คนเสมอมา